สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขในธรรม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ลึกซึ้ง และเกี่ยวพันกับชีวิตของพวกเราทุกคน หัวข้อก็คือ อภัยทาน ให้อภัยคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ หลายครั้งในชีวิต เราถูกทำร้าย ถูกนินทา ถูกใส่ร้าย หรือถูกทำให้เจ็บปวด หัวใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ มันเหมือนไฟที่เผาใจตัวเองอยู่ทุกวัน แต่ถ้าเราลองปล่อย ลองให้อภัย เราจะพบว่า ใจเราจะเบา โล่ง และมีพลังอย่างมหาศาล ตอนที่1นิทานธรรมะ พระราชากับนักโทษ ณ ดินแดนห่างไกลในอดีตกาล มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา พระปรีชาญาณ และความยุติธรรม พระองค์มิได้ปกครองด้วยความโหดร้าย แต่ด้วยความเมตตาต่อประชาชน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พระองค์ต้องเผชิญกับสิ่งทดสอบครั้งใหญ่ ฉากการจับกุม วันหนึ่ง ทหารองครักษ์จับกุมชายผู้หนึ่งได้ เขาคือ นักโทษกบฏที่เคยสมคบคิดลอบสังหารพระราชา บนร่างกายเขามีบาดแผลเต็มไปหมด สายตาแข็งกร้าว แต่แฝงด้วยความสิ้นหวัง ทหารลากตัวเขามาหน้าพระที่นั่น เสียงผู้คนซุบซิบกันทั่วราชสำนัก นี่แหละตัวการ ต้องโทษประหารแน่ ใครบังอาจคิดร้ายต่อกษัตริย์ สมควรแล้วที่จะถูกลงโทษหนัก แม่ทัพคนหนึ่งก็กราบทูลว่า ขอพระองค์โปรดมีพระราชโองการประหารเขาเสียเถิด การทำเช่นนี้จะทำให้คนทั้งเมืองเกรงกลัว ไม่กล้าทำผิดซ้ำอีก พระราชาตรัสถาม แต่พระราชาเงียบ พระเนตรทอดมองนักโทษที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า แล้วพระองค์ตรัสขึ้นด้วยเสียงอันสงบว่า เจ้าทำสิ่งนี้ เพราะเหตุใด เจ้าคิดร้ายต่อเรา เพราะอะไร นักโทษนั้นสั่นไปทั้งกาย น้ำตาคลอ ทางโง่เขลา หลงผิดด้วยความอิจฉา ด้วยความโกรธ ด้วยความทะยานอยาก ข้าคิดว่าหากล้มพระองค์ได้ ข้าจะได้อำนาจและเกียรติยศ แต่วันนี้ข้าได้เห็นความผิดของตนเองแล้ว เสียงของเขาสั่นเครือ ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะสำนึกผิดอย่างแท้จริง ทางเลือก เหล่าขุนนางต่างพากันก้มกราบ กราบทูลให้พระองค์ลงโทษอย่างหนัก หากพระองค์ไม่ประหารจะเป็นเยี่ยงอย่างให้คนทั้งเมืองทำตาม กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ มิฉะนั้นแผ่นดินจะไร้ระเบียบ
แต่พระราชานิ่ง พระองค์ทรงหลับพระเนตรครู่หนึ่ง ราวกับกำลังใช้ปัญญาพิจารณา แล้วพระองค์ตรัสด้วยเสียงหนักแน่นว่า กฎหมายมีไว้เพื่อความยุติธรรม แต่ยุติธรรมสูงสุดมิใช่การล้างแค้น หากคือการให้โอกาสผู้ที่สำนึกผิด การให้อภัย พระราชาหันไปยังนักโทษและตรัสว่า เรามิได้ต้องการหัวของเจ้า เราต้องการหัวใจของเจ้าที่เปลี่ยนแปลงใหม่ หากเจ้าสำนึกจริง เราจะให้อภัยและปล่อยเจ้าไป ทั้งราชสำนักตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าพระองค์จะเมตตาถึงเพียงนี้ นักโทษก้มกราบทั้งน้ำตา พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าขอสาบานด้วยชีวิตว่า ตั้งแต่นี้ไป ข้าจะรับใช้พระองค์และบ้านเมืองด้วยความซื่อสัตย์จนวันสุดท้าย ผลลัพธ์ วันเวลาผ่านไปคำสาบานนั้นมิได้เป็นเพียงลมปาก นักโทษผู้นั้นเปลี่ยนใจจริง กลายเป็นข้าราชการผู้จงรักภักดี เขาทำงานด้วยความเสียสละ และเป็นหนึ่งในผู้ปกป้องราชอาณาจักรอย่างเข้มแข็ง ผู้คนต่างยกย่องพระราชา ว่าเป็นกษัตริย์ผู้มีพระทัยใหญ่กว่าทะเล เพราะทรงรู้จักให้อภัย เปลี่ยนศัตรูเป็นมิตร เปลี่ยนความมืดให้เป็นแสงสว่าง ข้อคิดจากนิทาน การแก้แค้น อาจทำให้ศัตรูล้มตาย แต่การให้อภัยสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรที่ภักดี อภัยทาน ไม่เพียงแต่ช่วยผู้ที่ได้รับการให้อภัย แต่ยังยกระดับจิตใจผู้ให้อภัยให้สูงขึ้นด้วย ผู้มีอำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่ผู้ที่ทำให้คนกลัว แต่คือผู้ที่ทำให้คนศรัทธา ตอนที่2อธิบายหลักธรรมอภัยทาน หลังจากที่เราได้ฟังนิทานธรรมะ พระราชากับนักโทษกันไปแล้ว หลายท่านอาจสงสัยว่าเหตุใด พระราชาถึงตัดสินใจเลือกการให้อภัย แทนที่จะลงโทษ ตรงนี้เองที่เชื่อมโยงกับหลักธรรมอันลึกซึ้งในพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าอภัยทาน ความหมายของคำว่าอภัยทานคำว่าอภัยทาน มาจากสองคำ อภัย หมายถึง การให้อภัย ไม่เอาโทษ ไม่ถือสา ทาน หมายถึง การให้ เมื่อนำมารวมกันจึงหมายถึง การให้ด้วยการให้อภัย ไม่ใช่การให้สิ่งของ ไม่ใช่การให้เงินทอง แต่เป็นการให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการให้ความสบายใจ คือการให้อิสรภาพทางใจ คือการยกโทษและปล่อยวางความโกรธ อภัยทานกับการให้รูปแบบอื่น ในพระพุทธศาสนา การให้ หรือทาน มีหลายลำดับ อามิสทาน คือการให้สิ่งของ เครื่องใช้ เงินทอง เช่น การให้ข้าวปลา อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค
สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายคนอยู่รอด แต่ช่วยได้เพียงชั่วคราว ธรรมทาน การให้ธรรมะ ความรู้ ข้อคิด คำสอน การให้สิ่งนี้ช่วยให้จิตใจคนเข้มแข็งขึ้น ช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในระยะยาว อภัยทาน การให้อภัย การไม่ผูกโกรธ การไม่เอาคืน เป็นการให้ที่สูงยิ่ง เพราะทำให้ทั้งผู้รับและผู้ให้ ปลดปล่อยตนเองจากบ่วงแห่งความโกรธ เหตุผลที่อภัยทานยิ่งใหญ่ ดับไฟในใจเราเอาไว้ เวลามีคนทำให้เราโกรธ ถ้าเราไม่ให้อภัย ไฟนั้นจะเผาใจเราอยู่ตลอดเวลา อภัยทานจึงเปรียบเหมือนการรดน้ำดับไฟในใจ เปลี่ยนศัตรูเป็นมิตร ถ้าเราเอาคืน คนที่เคยทำผิดอาจกลายเป็นศัตรูตลอดไป แต่ถ้าเราให้อภัย เขาอาจกลับกลายเป็นเพื่อนแท้ที่จงรักภักดี เป็นพลังสร้างสังคมสงบสุข ลองคิดดู ถ้าทุกคนเลือกตอบโต้ด้วยความโกรธ โลกนี้จะเต็มไปด้วยไฟแห่งการแก้แค้น แต่ถ้าทุกคนหัดให้อภัย โลกนี้ก็จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก ยกใจเราให้สูงขึ้น คนที่ยึดความโกรธไว้คือคนที่แบกหินหนักๆไว้บนบ่า แต่คนที่ให้อภัย คือคนที่ปล่อยหินก้อนนั้นลง และเดินไปข้างหน้าอย่างเบาสบาย อภัยทานไม่ใช่ความอ่อนแอ บางคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ หรือการอ่อนแอ แต่ความจริงตรงกันข้ามเลย การโกรธตอบมันง่ายมาก เพราะเป็นธรรมชาติของอารมณ์ แต่การให้อภัยต้องใช้พลังใจ ต้องใช้สติ ต้องใช้ปัญญา เพราะฉะนั้น อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็งที่แท้จริง อภัยทานในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความชั่วด้วยความดี ประโยคนี้คือแก่นแท้ของอภัยทาน การไม่โกรธตอบคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำลายศัตรู อภัยทานในชีวิตประจำวัน ในครอบครัว ถ้าสามีภรรยาทะเลาะกัน ถ้าต่างฝ่ายต่างเอาชนะ ครอบครัวก็แตกสลาย แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมให้อภัย วงจรแห่งความโกรธก็หยุดลง ในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานทำผิดพลาด ถ้าเราเก็บโกรธ เขาก็จะยิ่งห่างเหิน แต่ถ้าเราให้อภัยและช่วยสอน เขาก็จะเติบโตและซาบซึ้ง ในสังคมแม้จะมีความขัดแย้งทางความคิด แต่ถ้าเราฝึกอภัย ใจก็ไม่หนักและสังคมก็ไม่แตกแยก ข้อคิดปิดท้าย
อภัยทานคือการให้ที่ไม่สิ้นเปลือง แต่มีคุณค่ามากที่สุด เพราะสิ่งที่เราให้นั้นไม่ได้หมดไป แต่กลับทำให้ใจเรายิ่งใหญ่ขึ้น การให้อภัยคือการยกใจขึ้นสู่ความเมตตา และคือการชนะที่แท้จริง โดยไม่ต้องแพ้ใคร ตอนที่ 3 เรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ มหาตมะคานธี ถูกทำร้าย ถูกจับ ถูกดูหมิ่น แต่ไม่เคยตอบโต้ด้วยความรุนแรง เขาเลือกอภัยและยืนหยัดด้วยสันติ เนลสันแมนเดลา หลังถูกขังคุก 27 ปี แทนที่จะล้างแค้น เขากลับยกโทษ และสร้างความสมานฉันท์ทำให้ประเทศเดินหน้าได้ นี่คือพลังของอภัยทาน ที่ไม่เพียงเปลี่ยนใจคน แต่เปลี่ยนโลกได้ ตอนที่ 4 เรื่องเล่าจากชีวิตจริง เคยมีข่าวครอบครัวผู้สูญเสียลูกชายจากอุบัติเหตุ แต่พ่อแม่ออกมาบอกว่า ให้อภัยคนขับ ผลคือไม่เพียงแต่สังคมซาบซึ้ง แต่คนขับเองก็กลับใจ เปลี่ยนชีวิตใหม่ อีกกรณีคือ นักธุรกิจที่ถูกโกงเงินจำนวนมาก เขาเลือกไม่ผูกใจเจ็บ กลับใช้บทเรียนนี้พัฒนาธุรกิจจนประสบความสำเร็จ และบอกว่า ถ้าวันนั้นมัวแต่โกรธ วันนี้คงไม่มีอะไรดีขึ้น บทเรียน การให้อภัยไม่ได้ช่วยคนอื่นเท่านั้น แต่ช่วยปลดปล่อยเราเอง ตอนที่ 5 ธรรมะลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ
การโต้ตอบด้วยความโกรธเหมือนเติมเชื้อเพลิง แต่การให้อภัยคือการดับไฟด้วยน้ำเย็น ความโกรธไม่เคยชนะใคร แต่การให้อภัยคือชัยชนะที่แท้จริง ตอนที่ 6 เทคนิคฝึกให้อภัย หลายท่านคงคิดว่า การให้อภัยเป็นสิ่งดี ฉันก็อยากทำได้ แต่ทำไมมันยากเหลือเกิน การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเกี่ยวกับหัวใจ ไม่ใช่เพียงแค่ปากพูด แต่ถ้าเราได้ลองฝึก ฝึกไปทีละขั้น ใจเราก็จะค่อยๆเบาขึ้น และเรียนรู้ที่จะวางความโกรธได้ วันนี้จึงอยากชวนทุกท่านมาลอง 5 เทคนิคฝึกให้อภัย ที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง 1. หยุดและหายใจลึกๆ เวลามีใครทำให้โกรธหรือขุ่นเคือง ร่างกายเราจะตอบสนองทันที เช่น ใจเต้นแรง หายใจเร็ว ถ้ารีบตอบโต้ในตอนนั้น คำพูดที่ออกไปมักเต็มไปด้วยไฟโกรธ และทำให้เรื่องบานปลาย เทคนิคคือ หยุดสัก10 วินาที หายใจลึกๆ สูดลมหายใจเข้า นับ 1 ถึง 5 กลั้นไว้ แล้วค่อยๆผ่อนออก
การหายใจแบบนี้จะช่วยให้สมองส่วนเหตุผลทำงานมากขึ้น ลดแรงขับของอารมณ์โกรธ ตัวอย่างเช่น เจ้านายพูดจาแรงใส่เรา หากตอบกลับทันทีอาจมีปัญหา แต่ถ้าเราหยุด หายใจ แล้วรอให้ใจสงบก่อนค่อยพูด คำพูดเราจะนุ่มนวลขึ้น และอาจเปลี่ยนสถานการณ์ได้ 2. มองเห็นเหตุ ไม่ใช่แค่ผล คนที่ทำร้ายเรามักมีเหตุผลเบื้องหลังเสมอ บางทีเขาเองก็อยู่ในความทุกข์ มีปัญหาครอบครัว มีความกดดันทางการเงิน หรือเคยผ่านประสบการณ์ที่บาดแผลในใจ ลองถามตัวเองว่า เขาทำเพราะตั้งใจจริง ๆ หรือ เพราะความไม่รู้ ความหลงผิด ความกดดัน เมื่อเราเข้าใจเหตุของเขา ความโกรธเราจะเบาลง เพราะแทนที่จะเห็นเขาเป็นศัตรู เราจะเห็นว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเรานั่นเอง ตัวอย่างเช่น เพื่อนพูดคำแรงๆใส่เรา วันต่อมาเราถึงรู้ว่า เขากำลังมีปัญหาที่บ้านใหญ่หลวง คำพูดวันนั้นจึงไม่ใช่เพราะเกลียดเรา แต่เพราะเขากำลังอึดอัดใจตัวเอง 3. ใช้เมตตาเป็นเครื่องมือ พระพุทธเจ้าสอนให้แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้แต่ผู้ที่ทำร้ายเราก็ยังสามารถเป็นผู้รับเมตตาได้ ลองหลับตาแล้วนึกถึงคนที่เราโกรธ จากนั้นพูดในใจว่า ขอให้เธอพ้นจากความทุกข์ ขอให้เธอพบความสุขที่แท้จริง ฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าทำได้ ใจเราจะเปลี่ยนทันที เพราะเรากำลังยกตนเองจากเหยื่อของความโกรธ ไปสู่ผู้ให้ความเมตตา ตัวอย่างเช่น บางคนถูกโกงเงิน เพราะฝึกแผ่เมตตาให้ผู้โกง เขารู้สึกว่าถึงแม้เสียเงิน แต่ใจฉันไม่เสีย และสามารถเดินหน้าชีวิตใหม่ได้เร็วขึ้น 4. เขียนสิ่งที่โกรธลงกระดาษแล้วฉีกทิ้ง เทคนิคนี้เป็นการระบายความโกรธออกมา โดยไม่ต้องไปทำร้ายใคร หยิบกระดาษขึ้นมา เขียนชื่อคนที่ทำให้เราเจ็บปวด เขียนความรู้สึกทั้งหมดออกมา ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องสวยงาม เขียนให้หมดใจ เมื่อเขียนเสร็จ ให้ฉีกกระดาษนั้นทิ้งหรือเผาเสีย นี่คือสัญลักษณ์ว่า ฉันเลือกที่จะไม่เก็บสิ่งนี้ไว้ในใจแล้ว ตัวอย่างเช่น หญิงสาวที่ถูกเพื่อนหักหลัง เขียนความโกรธลงในจดหมายยาวๆ แล้วเผาทิ้ง ตอนนั้นเธอร้องไห้หนักมาก แต่หลังจากนั้น เธอบอกว่าเหมือนใจได้เบาลงครึ่งหนึ่ง 5. นึกถึงข้อดีของคนคนนั้น
ไม่มีใครเลวไปทั้งหมด แม้คนที่ทำให้เราเจ็บปวด ก็อาจเคยมีช่วงเวลาที่ดีกับเรา ลองนึกถึงสิ่งเล็กๆ ที่เขาเคยทำให้ เช่น เคยช่วยเหลือในบางเรื่อง เคยมีคำพูดดีๆ ที่ให้กำลังใจ หรือแม้แต่ความจริงว่าเขาเองก็เป็นเพียงมนุษย์ที่ยังเรียนรู้ เมื่อใจเรามองเห็นด้านที่ดี ความโกรธจะค่อยๆอ่อนกำลังลง แล้วความเข้าใจจะเข้ามาแทนที่ ตัวอย่างชายหนุ่มโกรธเพื่อนที่โกหก แต่พอนึกย้อน เขาจำได้ว่าเพื่อนคนนี้เคยช่วยเหลือครอบครัวเขายามเดือดร้อน ความโกรธก็ลดลง กลายเป็นความเข้าใจว่า เขาทำผิดจริง แต่เขาก็ไม่ใช่คนเลวทั้งหมด ข้อคิดปิดท้ายตอนนี้ การให้อภัยไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ชั่วข้ามคืน แต่เป็นการฝึกใจ เหมือนการออกกำลังกาย เริ่มจากเล็กๆ ฝึกให้อภัยเรื่องง่ายๆก่อน แล้วค่อยๆ ให้อภัยในเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จำไว้ว่า การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อเขาเท่านั้น แต่ทำเพื่อใจของเราเอง เพราะเมื่อเราให้อภัย เราคือผู้ได้รับอิสรภาพที่แท้จริง ตอนที่ 7 นิทานสั้น หมาป่าสองตัว เด็กชายคนหนึ่งโกรธเพื่อนมากจนอยากทำร้าย ปู่จึงเล่าให้ฟังว่า ในใจเรามีหมาป่าสองตัว ตัวหนึ่งชื่อโกรธ อีกตัวชื่อเมตตา แล้วเจ้ารู้ไหมว่าตัวไหนจะชนะ เด็กชายตอบไม่ได้ ปู่ยิ้มแล้วพูดว่า ตัวที่เจ้าให้อาหาร ถ้าเลี้ยงโกรธ ใจเราก็เต็มไปด้วยไฟ แต่ถ้าเลี้ยงเมตตา ใจเราก็เบาสบาย ตอนที่ 8 ชวนผู้ฟังปฏิบัติ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับอภัยทาน ได้ฟังทั้งนิทาน เรื่องจริง หลักธรรมและเทคนิคไปแล้ว ตอนนี้อยากจะชวนทุกท่านมาลองปฏิบัติกันสักนิดน้อย ไม่ต้องใช้อะไรมาก เพียงหาที่นั่งสงบสงบ จะนั่งบนเก้าอี้ หรือนั่งขัดสมาธิบนพื้นก็ได้ สำคัญคือให้นั่งสบายหลังตรงเล็กน้อย ไม่เกร็ง ขั้นที่ 1 การหายใจเพื่อสงบใจ หลับตาลงเบาๆ ค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นับ1ถึง5 แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออก นับ1ถึง5 ทำเช่นนี้สัก3รอบ เพื่อให้ร่างกายและใจเราค่อยๆ สงบลง ลองสังเกตว่า ตอนนี้เสียงรอบตัวอาจจะยังมีอยู่ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปไล่เสียงเหล่านั้นออก แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ แล้วปล่อยให้ผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า ขั้นที่ 2 ระลึกถึงเหตุการณ์ที่เจ็บปวด
ตอนนี้ลองนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด อาจเป็นคำพูดของใครบางคนที่ทำร้ายเรา อาจเป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรม หรืออาจเป็นเรื่องที่เรายังติดอยู่ในใจ ไม่สามารถปล่อยวางได้ ไม่ต้องกลัวที่จะนึกถึงนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้จะไปขุดแผล แต่เราจะไปรักษาแผลนั้น ขั้นที่ 3 นึกถึงบุคคลนั้น จากนั้นลองนึกถึงคนคนนั้น คนที่ทำให้เราโกรธ คนที่ทำให้เราเสียใจ ลองจินตนาการว่าเขายืนอยู่ตรงหน้าเรา อย่าลืมว่าเขาเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งความดีและความผิดพลาด เขาอาจจะหลงผิด เขาอาจจะทุกข์จนทำให้ต้องทำสิ่งนั้นกับเรา ขั้นที่ 4 คำพูดแห่งการให้อภัย ทีนี้ค่อยๆกล่าวในใจช้าๆ ฉันให้อภัยเธอ
ฉันขอวางความโกรธและความเจ็บปวดนี้ลง ขอให้เธอเป็นสุขและพ้นจากความทุกข์ พูดซ้ำในใจสัก3 ครั้ง และทุกครั้งที่พูด ให้ลองสังเกตหัวใจของตัวเองว่าเบาลงเพียงใด ขั้นที่ 5 ขยายเมตตาออกไป เมื่อเราเริ่มรู้สึกเบาแล้ว ให้ลองขยายความเมตตานี้ออกไป ไม่เพียงแค่กับคนที่เราขุ่นเคือง แต่ยังรวมถึง ครอบครัว เพื่อน คนรอบตัว และแม้กระทั่งตัวเราเอง อย่าลืมนะคะ ให้อภัยตัวเองด้วย เพราะหลายครั้งที่เราก็โกรธตัวเอง ตำหนิตัวเอง ลองพูดในใจว่า ฉันให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาด ฉันสมควรได้รับความสุขเหมือนคนอื่นๆ ขั้นที่ 6 กลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง ค่อยๆกลับมารับรู้ลมหายใจอีกครั้ง สูดลมเข้าลึกๆ นับ 1-5 ผ่อนออกช้าๆ นับ 1-5 ทำแบบนี้ 2-3 รอบ แล้วค่อยๆลืมตาช้าๆ ข้อคิดปิดท้ายการปฏิบัติ เมื่อเราลองปล่อย ให้อภัย เราจะรู้สึกว่าใจเราไม่ใช่สนามรบอีกต่อไป แต่กลายเป็นที่พักอันสงบ ทุกครั้งที่เจอเรื่องไม่ดี เราไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้ในใจ เราเลือกได้ที่จะให้อภัย ปล่อย และเดินต่อไปอย่างเบาสบาย ย้ำว่าการให้อภัยไม่ใช่แค่ปล่อยคนอื่น แต่คือการปล่อยใจเราเองให้เป็นอิสระจากความโกรธ ความเจ็บปวด และความคับแค้น วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่า อภัยทานคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องใช้ทรัพย์สมบัติ แต่ใช้เพียงหัวใจที่อ่อนโยนและเมตตา ขอให้ทุกท่านนำธรรมะในวันนี้ไปใช้กับชีวิตประจำวัน เมื่อมีใครทำให้โกรธ ลองหายใจลึกๆ เมื่อเจอเรื่องเจ็บปวด ลองบอกกับตัวเองว่า ฉันให้อภัย แล้วท่านจะพบว่า ใจเราจะเบา โล่ง และสงบกว่าที่เคยเป็น สุขในธรรม สวัสดีค่ะ